นานแค่ไหนแล้วที่คุณเข้าไปดูหนัง แล้วไม่ได้รู้สึกมีส่วนร่วมลุ้นไปกับสถานการณ์ของตัวละครในภาพยนตร์ The Final Cut ช่องคอนเทนต์หนังที่ยืนอยู่ข้างคุณ ยินดีนำเสนอ Escape from Mogadishu หนีตายโมกาดิชู หนังลุ้นเอาชีวิตรอดสุดเหลือเชื่อ เมื่อสองอริศัตรูต่างต้องร่วมมือกันฝ่าสงครามนรกกลางเมือง จากเหตุการณ์จริงสุดระทึกสู่ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์แห่งปีของเกาหลี Escape from Mogadishu
I, General Aidid of the United Somali Congress, address the embassies of each nation.
Escape from Mogadishu เป็นเรื่องราวในช่วงปลายทศวรรษ 1980 ที่เป็นจุดสูงสุดของสงครามเย็น การปะทะกันทางการทูตระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ ได้ปะทุขึ้นในโมกาดิชู เมืองหลวงของประเทศโซมาเลีย ขณะที่ฮันชินซุง เอกอัครราชทูตเกาหลีใต้ และริมยงซู เอกอัครราชทูตเกาหลีเหนือ สองนักการทูตต่างขั้วต้องช่วงชิงความได้เปรียบเพื่อให้ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกสหประชาชาติ แต่ไม่มีใครคาดคิดการประท้วงของประชาชนในท้องถิ่นต่อรัฐบาลโซมาเลียนั้น ได้แพร่กระจายรุนแรงขึ้นราวกับไฟลามทุ่ง และชักนำประเทศเข้าสู่สงครามกลางเมือง บุคคลจากทั้งสองสถานทูตถูกตัดขาดจากโลกภายนอก และถูกทิ้งไว้ภายใต้สงครามกลางเมืองทันที เมื่อสองกลุ่มคนที่เคยสาบานเป็นปรปักษ์ต่างกลับกลายเป็นเป้าหมายของห่ากระสุน พวกเขาจึงต้องเสี่ยงชีวิตร่วมหลบหนีไปด้วยกัน
Better leave or my brothers will be back for you.
우리가 같이 편먹고 뭔가 할 수 있을 거라고 생각하고.
ครับ นั่นคือพล็อตสุดเข้มข้นจนแทบเกินกว่าจะเป็นเรื่องจริง แต่นี่คือเรื่องจริงที่ถูกนำเสนอโดยวิสัยทัศน์ของผู้กำกับริวซึงวาน ผู้กำกับฝีมือเดือดจากภาพยนตร์ระดับบล็อกบัสเตอร์ The Berlin File เขาได้รวมตัวกับทีมเบื้องหลังที่คุ้นเคยทีมเดิม เพื่อสร้างสถานการณ์หนีตายจากสงครามอันทะเยอทะยานขึ้นบนโลกภาพยนตร์ พร้อมกับความตั้งใจที่จะนำฉากสงครามโซมาเลียปี 1991 มานำเสนออย่างแม่นยำที่สุด เพื่อให้เราได้สัมผัสกับความน่ากลัวและความตึงเครียดอย่างเต็มที่ของการติดอยู่ท่ามกลางสงครามกลางเมือง นอกจากผู้กำกับและทีมงานฝีมือล้น Escape from Mogadishu ยังเต็มไปด้วยเหล่านักแสดงคุณภาพ ทั้งคิมยุนซอก นักแสดงระดับตำนานของเกาหลีที่มาเล่นเป็นฮันชินซุง เอกอัครราชทูตเกาหลีใต้ ร่วมด้วยโจอึนซอง พระเอกมากฝีมือจาก The Classic ปี 2003 และ The Great Battle ปี 1988 เขามารับบทเป็นเจ้าหน้าที่ข่าวกรอง คังแดจิน ที่ถูกส่งไปยังสถานทูตในโมกาดิชู เพื่อทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาให้แก่เอกอัครราชทูตฮันจินซุง ทั้งนี้ยังร่วมด้วยฮอจุนโฮ คูคโยฮวาน คิมโซจิน จองมินซิก คิมแจฮวา และพัคคยองเฮ ซึ่งนักแสดงชุดนี้ต่างรวมไว้ซึ่งพรสวรรค์ด้านการแสดงผนวกกับบุคลิกและเสน่ห์ส่วนบุคคล อันเป็นจุดสำคัญของนักแสดงแต่ละรายเลยครับ ครับ นอกจากผู้กำกับ ทีมงานสร้างและนักแสดงคุณภาพแล้ว Escape from Mogadishu ยังการันตีด้วยการเป็นหนังแอคชั่นสุดระทึกที่ขึ้นอันดับ1บ็อกซ์ออฟฟิศเกาหลีทำรายได้สูงสุดในปี 2021 และที่สำคัญด้วยความเข้มข้นสุดระห่ำไม่ซ้ำใคร ส่งผลให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้เป็นหนังตัวแทนเข้าชิงออสการ์สาขาภาพยนตร์ต่างประเทศยอดเยี่ยมของเกาหลีอีกด้วย
살 사람은 살아야겠죠.
หนีให้สุดอย่าหยุดจนกว่าจะรอด Escape from Mogadishu 25 พฤศจิกายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ สุดท้ายนี้ช่วยบอกเราทีว่ามีหนังแอคชั่นเกาหลีเรื่องไหนที่เดือดที่สุดในความคิดของคุณ คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้ใต้คลิปนี้ สุดท้ายท้ายสุด ผมน้าเดี่ยวและ The Final Cut ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ